รถอยู่ไสรถบ่มี
นะพี่น้องเพิ่นกำลังสิไปหยังก่อห้องข้าวสาก
ห้อมบุญเขาสากบุญเขา
กะเบิ่งของ
<laughs>
ฮะ <laughs> อีหยังแน่ล่ะป้าเอา <laughs> เขิน
มีห่อเขาน้อยห่อเขาใหญ่ห่อเขาหยาดน้ำ
บ้านเฮานะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ห่อเขาน้อยอันใส่ข้าวสากนี่เต็มตาเลย
อันนี้ห่อเขาไปหยาดน้ำอันนี้ห่อเขานี่ห่อเขาสาก
ข้าวสากประเพณีอีสานบ้านเฮาพระเจ้าพี่น้องมา
ฝนมาอีกแล้วคน
อีกรถมาอีกแล้วพูนกำลังลังไป โอ้ ของเราก็มี นะ นี่ ของเราเตรียมตัว ธันวามา ธันวาไปโฮมข้าวสาก เต็มเลยไปโฮมข้าวสากกันพี่น้อง ไปโฮมข้าวสากกันนะธันวามานะ มานี่แม่อยู่ข้างหลังแม่นี่แม่ถ่ายให้เบิ่ง ไปโฮมข้าวสากอยู่วัดกันพี่น้อง เอานี่แม่
ไปครับว่า
ธันวาไปไหน น้องธันวาก็ไปสวัสดีครับทุกคน
ครับเบล
นาทีดีครับ ตืดตืด
ไปแบบว่าเต็ม
อยู่ข้างหลังกำลังทยอยมาหลาย
ไปแบบไม่เต็มใจ
ไปแบบไม่เต็มใจเอาบ่ไปหาปูแต่ ถ่ายข้างหน้า
ถ้าหนูอยากไปซื้อขนมก่อนนะ
เอาผิดอัน เอา ทางไปวัด
ใจจัง
ใจจัง เดินไป มาอยู่บ้านย่า
เหนื่อยขามาก
ก็เดินไปวัดอาท่านมาเดิน
เดินยาวมากเลย
กำลังจะไปวัดครับทุกคน
คน
ตา โอ้ยบรรยากาศกำลังสิมา <laughs> สองคน
ไผ
ครูสุรศิษฐ์กับคุณครูดวงตา
นี่อาจารย์สุรศิษย์เกษียณ
แม่นบรรยากาศกำลังจะไปวัดเจอพี่น้อง
ไม่ใครพัดน้ำเนี่ย
ไปวัดกันไปวัดกัน <laughs> ถ่ายย่าๆก่อน ย่ากำลังไปวัด
ไอ้คนเดียว พี่รู้ไปก่อนแล้วแม่
ถ่ายวิดีโอมันเอารูปบ่ได้
แม่อยาก
เปิดเพิ่นมาเต็มเบิดแล้วพี่น้อง
แม่อยากเอาจักรยานคันเขียวมาเขาบนเนี่ย
มาเต็มหมดแล้วพูน เต็มเบิดแล้ว จึ๊ดจึ๊ดนี่ตา เต็มตาเลย
เดี๋ยว
เต็มมากทำมาถอดรองเท้าก่อน
ตรงนี้
ไปสอดแอบ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเหยียบ มาพี้ มาจอดแอบพี้ คนหลากหลายมาก แอบพี่
แม่แต่ยังไม่รู้เลย
ก็ยกไปสิ แม่ถือตาอยู่ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเด้อ คนก็สิเสียงหลายๆ จังเลย <laughs> โอ้ พี่น้องหลายคัก เฮาก็ปูเอา มันคือไปนั่งข้างใน หาที่ก่อน หาที่ก่อน ย่า มีคนนั่งบ่ป้า <laughs> บรรยากาศฝากพี่น้องบุญข้าวสากอีสานบ้านเฮา ถ่ายวิดีโอ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ วางก่อน งามบ่ เดี๋ยวเด้อ ตั้งก่อน ตั้งก่อน ธันวาไหว้ก่อน กราบก่อน หันหน้าไปทางโน้นครับ กราบก่อน ธันวากราบครับ นะคะ ทำดีๆ ไหว้ดีๆ เอาเร็วๆ น้องธันวาไหว้ครับ ไหว้สามครั้ง
ครับ
สาธุครับ บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาส่งเด้อพี่น้อง คนหลายค่ะ แม่ บุญข้าวสากประเพณีอีสานที่วัดอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม โอเค